คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพ่อหมอ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับรอนานไหมเอ่ย
ครับ ไม่นานครับไม่นานแล้วก็
สบาย นะ
ครับขอยินดีกับ100,000 subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณในนั้นก็มีพ่อหมอภวิศอยู่ในนั้นแหละครับ
เอ่อ ใช่ครับ
นะแล้วก็วันนี้สัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างได้ฟังไหมตั้งแต่แรก
ชัดเจนนะครับยังไม่เจอบกพร่องตรงไหน
ชัด โอเคได้เลยวันนี้พ่อหมอภวิศนำเรื่องเล่ามาฝากคุณผู้ฟังหนึ่งเรื่องด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
คุณไสยกินดวง
ใช่ครับ
โอ้ยน่าสนใจเป็นยังไงพ่อหมอ
คุณสายกินวัง ก็ เริ่มเลยละกันนะครับ
ได้ครับ
ครับคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับน้องคนหนึ่งเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยก็
อืม
ฟังจากน้องมาแล้วก็รับรู้เรื่องราวน้องมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ฟังได้ดีก็เลยขออนุญาตเขามาเล่า
อืม
ครับก็ ตัวน้องเขาเนี่ยเขาไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ตัวเขาอะไม่รู้ตัวตลอดเลยว่าเขาอะกำลังถูกคุณใส่อยู่
ครับ
ก็เดี๋ยวจะใช้นามสมมุติว่าน้องออมนะครับ
อืม
ก็พอย้อนกลับไป2 ปีเนี่ยเขามีโอกาสได้ไปเจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเพื่อนของรุ่นน้องในที่ทำงานเก่า เขาได้มาเจอกันตอนที่แบบไปเที่ยวไปสังสรรค์กันโดยรุ่นน้องที่รู้จักเนี่ยพามาให้รู้จักน้องคนเนี้ย ก็เดี๋ยวจะให้น้องคนเนี้ยชื่อแทนว่าน้องเจน
ครับ
ไอ้ตอนนั้นออมอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเจนเนี่ยก็ดูปกติดีไม่น่าจะมีอะไร แต่ด้วยเขาก็ไม่เคยได้รู้เบื้องหลังลึกๆของครอบครัวเจนมาก่อน
อืม
แล้วมันก็ เหมือนตอนนั้นเจนเขาจะอยู่หอกับเพื่อนเขาเขาเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ
ออมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเห็นว่าตอนนั้นเขาก็มีปัญหากับแฟนเก่าอยู่คือเจนเขามีปัญหากับแฟนเก่า แต่ก็
อืม
มีได้รู้เรื่องราวบ้างเพราะว่าได้เป็นที่ปรึกษาให้กับเจนบ้างแล้วก็เริ่มมาสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากเรื่องที่เป็นที่ปรึกษาแล้วเขาก็เหมือนเป็นสายมูด้วยกันเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเหมือนเจอคนที่เป็นสายมูเหมือนกันก็ชอบไปไหว้พระทำบุญอยู่ละ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเจอใครที่ได้ลุยไปด้วยกันด้วยก็ไม่ได้ติดอะไร จนมันก็ได้สนิทกันมากขึ้นได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแต่ก็ไม่ได้บ่อยเพราะว่าน้องออมเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ว่าง
อืม
จะว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ ส่วนเจนเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เพิ่งเรียนจบใหม่ก็ยังไม่ได้หางานทำเหมือนว่างงานมาเกือบปี
ครับ
ในตอนนั้นสถานะของออมกับเจนอ่ะมันก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกัน เพราะว่าต่อให้ทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะดูสนิทกันแต่เพราะว่าฝั่งเจนเองเนี่ยเขาดูเหมือนมีปัญหากับแฟนเก่าอยู่
อืม
มันยังมีการติดต่อกัน แล้วก็ออมเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเขาไม่ได้ไปยุ่งแต่เจนเขาอ้างว่าแฟนเก่าเนี่ยมันไม่ยอมปล่อยเขาแล้วถ้ามีออมเข้ามาเนี่ย ตอนเนี้ยมันจะได้ทำให้ตัวเจนเนี่ยออกมาจากแฟนเก่าคนนั้นได้
อืม
ซึ่งมันก็ได้ผลเพราะว่าพอตั้งแต่ออมเนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องราวของเจนมากขึ้นมันก็ทำให้แฟนเก่าของเจนเขาค่อยๆหายไป
ครับ
แต่ว่าออมก็ไม่ได้รู้ถึงปัญหานะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาเขาก็เลยไม่ได้ไปแตะเรื่องนี้
อืม
แค่แบบมันไม่ได้มาวุ่นวายให้เป็นความไม่สบายใจของทั้งสองฝ่ายอ่ะก็น่าจะโอเคละ
ครับ
ซึ่งเรื่องเนี้ยก็มีรุ่นน้องที่เป็นเพื่อนกับเจนเนี่ยก็รับรู้เช่นกัน แล้วเขาก็ เห็นว่าเพื่อนของเจนเนี่ยก็แอบเชียร์ออมอยู่เบาๆทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะปกติแบบเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความว้าวุ่นของแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไป
อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่ง เจนก็มาชวนออมอ่ะไปบ้านที่ต่างจังหวัด เขาบอกว่าอยากให้ไปเจอครอบครัวบอกว่าแม่ของเจนเนี่ยอยากรู้จักกับออมมาก แล้วก็จะพาออมเนี่ยไปหาพระอาจารย์ของเขา
ครับ
ที่บอกว่าอยากให้ไปเจอกับพระเนี่ยเพราะพระท่านเนี้ยเป็นญาติของเจนคือท่านบวชมานาน
อืม อืม
และท่านก็ดูดวงแม่นซึ่งตอนนั้นน่ะ เจนเขาก็เคยพูดถึงพระองค์เนี้ยก่อนหน้านี้แล้วแหละ ก็เคยเอาชื่อนามสกุลออมเนี่ยไปเช็คดวงมาก่อน คือออมก็บอกว่าไม่ได้รู้อะไรเยอะตอนที่ตอนนั้นเขาเอาไปเช็คดวงอ่ะ
อืม
ก็เลยอ่ะครั้งเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปก็เลยลองไปดูแล้วกันเพราะว่า อยากรู้เหมือนกันว่า จะมีอะไร เกี่ยวกับดวงเขาแล้วก็ฝั่งที่บ้านเขาเนี่ยก็ดูอยากเจอมากๆจริง
อืม ครับ
ๆเขาก็มันหยุดยาวพอดีช่วงนั้นไม่ได้มีโอกาสไปก็คิดซะว่าเขาออมก็คิดว่าไปเที่ยวไปทำบุญไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
วันที่เดินทางไปถึงที่วัดเขาก็ไปถึงที่วัดก่อน ก็ไปหาพระที่เป็นลุงของเจนตอนนั้นเนี่ยออมก็รู้สึกสนใจเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยก็มีลูกศิษย์มาดูดวงกับท่านเยอะเหมือนกัน
อืม
พอได้คุยกับท่านก็แนะนำตัวทำความรู้จักดูดวงทั่วไป พอตอนที่ดูดวงก็ยิ่งชอบท่านเข้าไปใหญ่เพราะว่าเขาดูดวงแม่นมาก
อืม
ก็มีการให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตามเวลาเกิดไปเนี่ย
ครับ
แต่ด้วยความที่เป็นพระเขาคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็ให้ทุกอย่างไปสิ่งที่ทำนายมาก็ภาพรวมก็ออมก็ดูเป็นคนที่ดวงดีฐานดวงเนี่ย
อืม
ก็ดี ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็ทำให้ออมก็รู้สึกศรัทธาในตัวท่าน แต่หลังจากที่เสร็จจากที่วัดเนี่ยมาเจอครอบครัวเจนออมกลับรู้สึกอึดอัดเขาบอกว่ามันบรรยากาศมัน ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มันดูวุ่นวาย
อืม
ถึงครอบครัวของเจนอ่ะเขาดูจะให้ความสนใจออมก็จริงแต่ว่า เหมือนเขาสนใจในเรื่องส่วนตัวของออมมากกว่า
ครับ
คือแม่เจนเขาอะจะถามว่าแบบออมเรียนจบอะไรทำงานที่ไหนเงินเดือนเท่าไหร่พ่อแม่ทำงานอะไร ซึ่งออมเนี่ยเขาบอกว่าเขาตอนนั้นเขาไม่ค่อยชอบ มันเหมือนมันเป็นการถามเรื่องส่วนตัวเขาเยอะไป
อืม อืม
คือมันถามได้แหละแต่มันรู้สึกลึกๆว่ามันมีเซนส์บางอย่างที่รู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยอยากจะตอบเท่าไหร่
ครับ
ฝั่งเจนอ่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไรออมเลยก็เหมือนปล่อยให้ออมเนี่ยโดนจี้โดนถามอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
จนออมเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่นานสักเท่าไหร่แล้วมาเที่ยวครั้งเนี้ยเขาก็ไม่สนุกละเขาก็เลยอยู่เงียบๆไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็แม่เจนเขาก็มาเข้ามาคุยด้วยก็มาพูดติดตลกประมาณว่าอย่าคิดมากนะที่แบบแม่เขาถามเยอะ เพราะว่าเขาอะรู้ว่าลูกสาวเขาว่าเรื่องมาก
อืม
แบบต้องตามใจนะต้องทำอะไรให้ได้ดั่งใจนะแล้วถ้าหนูสองคนเนี่ยจะคบกันนะก็อยากให้ดูแลกันให้ดีๆเขาก็ย้ำว่าอย่าทิ้งน้องนะลูกถ้ามีอะไรก็ให้อภัยน้องไป ตอนนั้นออมเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับคำพูดของแม่
อืม ครับ
มันเหมือนว่าแบบ เหมือนคำพูดนี้เขาคงคิดว่าเขาน่าจะเป็นห่วงลูกเขาแหละ แต่คำพูดประมาณเนี้ยมันจะมาจากแม่เจนเสมอว่าอย่าทิ้งน้องนะดูเหมือนว่าแบบเขาไม่อยากให้มันมีเรื่องอะไรกระทบจิตใจลูกเขาเพราะว่าเขาก็จะกำชับว่าให้กลับมาที่นี่บ่อยๆนะ
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยออมก็ไปไปมามาที่บ้านเจนอยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะมีแม่เจนเนี่ยโทรมาหาออมบ่อยด้วยเช่นกันเพราะทุกครั้งที่โทรมาเขาก็จะพูดจาหวานล้อมให้ออมเนี่ยแบบดูแลลูกสาวเขาดีๆหรือว่าเวลาที่ออมกับเจนทะเลาะกันเนี่ยก็จะมีแม่เจนเนี่ยโทรมาบอกให้ออมเนี่ยใจเย็นๆให้ยอมเจน ด้วยการหวานล้อมของครอบครัวเนี่ยออมบอกว่าตอนนั้นออมไม่ทันได้คิดอะไรเลยถึงเหตุผลที่เขากระทำแบบเนี้ย
อืมอืม
ว่าทำไมต้องให้เขายอมตลอดเพื่ออะไร มันเหมือนความคิดอะมันถูกสะกดไว้ไม่ให้มีความสงสัยอะไร
ครับ
จน มันก็เริ่มมีการถูกเจนเนี่ยขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินมากขึ้น
อืม
โดยเจนเนี่ยเขาจะอ้างว่าที่บ้านน่ะส่งเงินมาให้ช้า เงินไม่พอใช้ใช้ไม่ทันบ้างอย่างเงี้ย เหมือนไม่ทันจ่ายค่าหอไม่มีเงินซื้อของใช้ส่วนตัว
ครับ
ออมเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นเขามองว่าสงสารก็เลยให้ความช่วยเหลือไป แล้วก็คิดแค่ว่าแบบ เจน่าจะมีปัญหากับที่บ้านก็เลยคงมาขอความช่วยเหลือตัวเองเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็มันยังเจอด้วยกันบ่อยๆก็คิดว่าน่าจะไม่มาหลอกเอาเงิน คงมีปัญหาและเดือดร้อนจริงๆแหละ
ครับ
แต่มันก็คงมีคำพูดที่ทำให้ออมเนี่ยมันไม่ฉุดคิดอะไรมาเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ออมจะไม่ใช่คนที่หยิบยืมเงินส่วนตัวให้ใครยืมง่ายๆ
อืม
แต่ช่วงนั้นนะออมบอกว่ามันจ่ายออกไปง่ายมาก
อืม
มันเหมือนเพื่อแค่ไม่อยากให้เจนเขามีปัญหาเรื่องเงิน มันก็เริ่มจากการสงสารแล้วก็ไม่ว่าเขาจะขออะไรอะเขาก็จะจ่ายให้ก่อนออกให้ก่อนแบบง่ายๆเลย
ครับ
ออมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ทำไปอ่ะมันไม่ได้เพราะว่ารักคนนี้มากขนาดนั้นนะมันเหมือนว่าในใจเนี่ยมันนิ่งๆในเรื่องของความรู้สึกของความรัก
อืม
มันเป็นฟีลลิ่งที่อยากช่วยเหลือหรือสงสารเฉยๆออมก็บอกว่ามันค่อนข้างไม่เป็นตัวเองอ่ะเพราะว่านิสัยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนเขาที่เขาจะหยิบยืมเงินให้ใครใช้ง่ายๆ
อืม
เพราะว่าถ้าเรื่องเนี้ยที่บ้านออมรู้อ่ะ ก็คงจะไม่พอใจด้วยแล้วก็ ออมก็เลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอีกปกปิดไว้ไม่ให้ที่บ้านรู้แต่ลึกๆในใจออมเขาก็รู้สึกทุกข์กับเรื่องเนี้ยพอสมควร
อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกให้ใครฟัง
ครับ
ตัวเจนเองเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนเหมือนกัน ก็ยังคงคุยเรื่อยๆชวนไปทำบุญไปสถานที่ต่างๆแต่เรื่องของการใช้จ่ายโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นออม ก็ออมก็คิดแค่ว่าไปทำบุญไม่ได้คิดมากอะไรทุกอย่างมันก็เหมือนถูกสะกดอารมณ์ในเรื่องของความสงสัยหรือความชั่งใจออกไปหมด ทั้งของส่วนตัว ของใช้เงินทองมันก็เหมือนถูกเอามาใช้เพื่อเจนเนี่ยแทบจะทั้งหมด
อืม
โดยที่ออมเนี่ยก็ยังคงปิดเรื่องเนี่ยเป็นความลับทั้งๆที่เขาอะก็ไม่เคยมีความลับกับครอบครัวตัวเอง
อืม ครับ
แต่ว่า ความคิดเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น ทีเนี้ยมันก็ ไม่ได้ดีขึ้นจนแม่ออมเนี่ยเริ่มสังเกตแล้วก็เริ่มถามลูกตัวเองมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่ไม่ปกติก็คือ เขาที่บ้านทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยบางทีที่เวลาออมออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้เลยว่าออมเนี่ยใช้เงินไปกับอะไร
อืม
พอแม่เริ่มถามอ่ะออมก็เริ่มตวาด เริ่มว่าแม่ตัวเองว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวเขา
ครับ
แม่ออมก็แบบอึ้งๆแต่ก็ไม่ได้เซาซีอะไรต่อแต่จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้แม่ออมเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าออมต้องไปเจออะไรมาแน่เพราะว่าปกติลูกเขาเนี่ยไม่เป็นแบบนี้
อืม
ในการที่ออมช่วยเหลือเจนไปทุกอย่างเนี่ยมันด้วยพื้นลึกๆแล้วออมเขาเป็นคนใจดีแล้วเขาก็เป็นคนใจบุญอยู่แล้วเขาก็แค่คิดว่า
ครับ
ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้คิดมากอะไร
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ที่เจนมีออมอยู่ด้วยเนี่ยชีวิตเจนแล้วก็ครอบครัวเจนเขาก็เหมือนมี เรื่องที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
บ้านเจนเขาก็เริ่มมีเงินซื้อรถ ตกแต่งบ้านใช้เงินฟุ่มเฟือยมากกว่าเดิมมากกว่าปกติ
ครับ
เหมือนธุรกิจครอบครัวเจนเขาก็ทำอะไรราบรื่นไปหมด แต่เรื่องเงินที่เจนยืมออมไปเขาก็ยังไม่ได้คืน เพราะว่าเจนก็อ้างว่ายังไม่พร้อมคืนบ้างหรือว่าถ้าเดี๋ยวตัวเองมีอ่ะเดี๋ยวจะคืน แต่ที่บ้านเจนอ่ะเขาก็รับรู้ทุกอย่างว่าออมเนี่ยถูกลูกสาวตัวเองยืมเงินแต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้ตัวไปหรือว่าไม่ได้สนใจไป
อืม ครับ ครับ
ชีวิตออมตอนนั้นนะบอกว่าเหมือนอยู่ในจุดต่ำสุดเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเริ่มไม่ค่อยมีสติอยู่กับตัวเอง
อืม
ช่วงหลังๆอ่ะออมก็มีเรื่องงานเข้ามายุ่งด้วยเขาก็ไม่ค่อยว่างแต่พอเริ่มไม่ว่างหรือเริ่มทำอะไรที่ไม่ตามใจเจนแล้วอ่ะเขาก็จะมีอาการไม่พอใจเจนเขาก็จะอาละวาดบางทีก็ทะเลาะกันหนักขึ้น
ครับ
แต่ออมบอกว่า ต่อให้ทะเลาะหนักแค่ไหนอ่ะ ออมก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไปไม่พูดไม่จาแล้วก็เงียบอย่างเดียวออมบอกว่าไม่รู้ตัวเลยว่าทำไมตอนนั้นตัวเองต้องยอมคนเนี้ยทุกอย่าง
อืม
กับ ไปกังวลแทนเขาทุกเรื่องมันเหมือนถูกสะกดให้เราต้องตามใจเขาทุกๆอย่างโดยที่บ้านของอีกฝั่งอ่ะเขาก็ไม่ให้การช่วยเหลืออะไร
อืม ครับ
ออมก็เริ่มมาเป็นหนักขึ้นจนแม่ก็รู้สึกว่า น่าจะปล่อยไปไม่ได้แหละเพราะว่าลูกเนี่ยเริ่มไม่พูดจากับใครเลยในครอบครัว เวลาออกไปไหนก็หายไปโดยที่ไม่ได้บอกที่บ้านให้รู้
อืม
แม่ออมเนี่ยก็เริ่มรู้เรื่องเจนอยู่บ้างแต่ไม่ได้รู้จักกับเจนมาก่อน
ครับ
ก็เริ่มไม่ไว้ใจหนักขึ้น เพราะว่าหลังๆอะก็เห็นว่าเจนเนี่ยมาเรียกร้องความสนใจจนมันจับสังเกตได้ แม่ก็เริ่มดึงออมมาตอนนั้นอ่ะทุกคำพูดของแม่เล็กๆน้อยๆอ่ะก็ทำให้ออมเนี่ยไม่พอใจ
อืม
ออมก็ไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยแม่เขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยว ช่วงเนี่ยมันใกล้สิ้นปีพอดีเลยจะพาออมเนี่ยไปไหว้พระที่ศาลเจ้า
อืม
เหมือนจะพาไปแก้ปีชงไปปัดสิ่งไม่ดีออก
ครับ
ก็ชวนออมไปตอนนั้นออมก็ยอมไป แต่อาการของออมคือซึมๆเงียบเงียบกว่าผิดปกติแล้วก็เป็นหนักกว่าเดิม
อืม อืม
แม่ออมเห็นว่า ก่อนหน้าเนี้ยออมมักจะหายไปกับเจนบ่อยๆแต่เดี๋ยวเนี้ยเขาก็ดูเหมือนห่างๆกันไปนิดนึงเลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาทะเลาะกัน
อืม
แต่ก็คงไม่ได้บอกแม่เพราะว่าออมก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังอยู่ แม่ก็เลยพา ออมไปที่ศาลเจ้าไปทำพิธีไปไหว้พระก็ยังมีการแบบถูกรบกวนอย่างจากเจนแบบว่าโทรเข้ามาบ้างแม่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปรับสายหรือว่าอย่าเพิ่งไปคุยนะทำพิธีกับแม่ให้เสร็จก่อน ออมเองก็แบบดูกระวนกระวายในตอนนั้นแต่ก็พยายามทำตามที่แม่บอก
อืม
ออมเขาบอกว่าเขาก็พูดกับแม่ว่าเขารู้สึกไม่ค่อยดีเลยช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยเป็นตัวเอง แบบเหมือนอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแม่ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรวันนี้มาปัดเป่าสิ่งไม่ดีกันลูกให้มาขอพรองค์เทพนะอะไรที่ไม่ดีที่มันตามตัวหนูเนี่ยก็ให้ขอบารมีของท่านเนี่ยให้คุ้มครอง
ครับ
ออมเขาก็เลยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำตามที่แม่แนะนำไปแล้วตัวแม่เองเนี่ยเขาก็อธิษฐานขอพรให้กับ ตัวลูกเขาเหมือนกัน
อืม
จนในคืนนั้นเนี่ยกลับมาที่บ้านอ่ะเหมือนออมเขาก็เพลียก็เผลอหลับไปเพราะว่าออกไปข้างนอกมาทั้งวัน
ครับ
ในตอนนั้นที่เขาหลับไปเขาบอกว่าเขาฝันเห็นว่ามีคนนั่งสมาธิ เหมือนกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่แล้วก็มีการสวดมนต์แล้วก็มัดเชือกพันหุ่นลักษณะที่เป็นกอดกันหันหน้าคู่กัน
อืม
ออมบอกว่าเขาพยายามสังเกตหน้าคนคนนั้นอะ หน้าเหมือนกับพระเนี่ยที่เป็นญาติกับเจนที่เคยไปหาองค์นั้นเลย ในฝันออมบอกว่าเห็นว่า
อื ม อืม
ท่านอะ กำลังพึมพำ
ครับ
สวดมนต์ทำพิธีแล้วก็ผูกหุ่นอยู่ โดยการจับหุ่นหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมครับแล้วก็เอาสายสิญจน์เนี่ยค่อยๆพันรอบตัวพร้อมกับใส่คาถาอะไรไม่รู้อะออมบอกว่าฟังไม่ออกแต่รู้ว่ามันมีการสวดเพราะออมก็เริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็พยายามจะตื่นนะเพราะรู้ว่าตัวเองอยู่ในฝันแต่มันตื่นไม่ได้
อืม
มารู้สึกตัวอีกทีในฝันนะออมก็บอกว่ามันเหมือนมีเชือกอะมารัดที่ตัวเขาอีกที
อุ๊ย
ถูกรัดเหมือนกับหุ่นที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า
เออ
เสียงสวดมันก็ค่อยๆดึงออมเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ใกล้พระองค์นั้นเรื่อยๆพอเข้าไปใกล้มากขึ้นอ่ะออมก็เห็นอีกเงาหนึ่งใกล้เข้ามาเหมือนกัน ออมบอกว่าออมมองไปที่หน้าเงาหน้านั้นอ่ะมันเป็นเหมือนหน้าเจน แต่พอจ้องไปสักพักอ่ะหน้ามันค่อยๆเละแล้วก็น่ากลัวเหมือนผีออมบอกตอนนั้นตกใจร้องตะโกนในฝันอ่ะตะโกนเรียกหาแม่
โอ้โฮ
เหมือนว่า ในใจตอนนั้นออมรู้สึกว่าแม่น่าจะช่วยเขาได้
อ้อ
เขาก็เหมือนได้ยินเสียงแม่เรียกเขาอีกทีกลับมาออมก็หลุดออกจากฝันนั้นแล้วพอเขามีสติได้เขาก็รีบไปหาแม่ ครั้งเนี้ยเขายอมเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง
ครับ
เพราะออมเนี่ยเริ่มกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฝัน กับตอนนั้นนะออมบอกว่ากลัวไม่ได้กลับมาหาแม่มากๆพอแม่ได้ฟังอ่ะแม่ก็เลยพา
เออ
วันรุ่งขึ้นเขาก็พาออม ไปหาพระที่ศาลเจ้าจีน พระจีนที่ไปหาเนี่ยก็คือเป็นร่างทรงนี่แหละที่อยู่ศาลเจ้า ตอนนั้นน่ะตอนที่เจอพระท่านเขาก็ถามเลยว่าหรือไปมีเรื่องกับใครมา
อืม
หรือได้เจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้บ้างไหม
อืม
เขาว่าทำคุณไสยทั้งเสน่ห์ทั้งกดดวงใส่ลือนะ
โอ้โฮอ้อ
เขาบอกว่าลือไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่ามันกินดวงลือมานานแล้วถ้ามาช้ากว่าเนี้ยสติลือก็จะไม่เหลือ เพราะว่ามันขโมยไปหมดกินหมดไม่เหลืออะไรให้ลือเลย
ครับ
เพราะสิ่งที่ร่างทรงผาจีนอธิบายมามันก็แทบจะเฉลยได้ทั้งหมดแหละ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในฝันนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนพิธีกรรมที่เขาผูกดวงชะตา
อืม
ให้ต้องฝืนดวงอยู่กับคู่ที่ไม่ใช่คู่แท้ มันเหมือนว่ามันเป็นการสร้างคู่เทียมเขาเอาดวงเราอ่ะ เพื่อไปหนุนดวงเขาเพื่อที่เขาอ่ะจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยดวงของออม
ครับ
เขาอ่ะดีขึ้นแต่ว่าออมอาจจะแย่ลงเพราะว่า
อื
เขาเอาดวงออมเนี่ยไปกินไปใช้เหมือนเวลาเราสะสมพลังงานดีๆให้ตัวเองมาแล้วมีคนแอบเอาไปใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว
ม อืม
นานๆไปอ่ะเราก็เหมือนไม่เหลืออะไรมาค้ำจุนตัวเรา
อืม ครับ
เขาก็จะดึงเอาแต่ส่วนที่ดีในดวงชะตาเราไปเสริมให้กับอีกคนหนึ่งที่เขาอะผูกไว้ ทีเนี้ยออมก็ดวงตกหนักอาการที่เขาเป็นอ่ะมันก็เกิดจากการที่ดวงเขาอ่ะช้ำไปหมด
อืม
ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนอ่ะมันเหมือนพอดวงช้ำแล้วอ่ะมันโดนพลังงานไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นมงคลอ่ะมาเล่นงานได้ง่ายเขาบอกว่ามันต้องมีอะไรคุ้มครองนะเพราะว่าเขาอ่ะก็ยังทำเสน่ห์ใส่เราให้เราเนี่ยหลงเชื่อหรือว่าทำอะไรตามเขาได้ง่ายขึ้น
อืม
เขาบอกของพวกเนี้ยมันจะมีคนมากำหนดเวลาให้ว่าต้องมา เตือนหรือว่าต้องมาคุยกับเราตอนไหนให้เรายอม
อืม
เพราะว่าเขาเอาจิตเราไปกดไว้ คนทำพิธีเขาก็จะรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่จะทำให้เราอะคอยตามได้ง่าย
อื
แล้วพระจีนเขาก็บอกว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
ม
และมีวิชาด้วย คนเนี้ยอยู่ในศีลด้วยนะ
ครับ
ซึ่งก็จะไปตรงกับที่ออมไปเจอมา
เออๆ
ก็เลยได้เข้าใจสาเหตุแล้วว่าทำไมครอบครัวเจนถึงไม่ค่อยยอมปล่อยออม เขาก็เลือกที่จะโทรมาสะกดออมไว้ว่าต้องยอมน้องนะต้องนี่นะตามฤกษ์ยามที่พระองค์นั้นนะบอกไว้
โอ๊ยอืม
เพราะว่าเขาอะผูกดวงเอาไว้เหมือนโดนวางยา คือถ้าไม่มีออมอะก็อาจจะทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยเสียผลประโยชน์หลายๆอย่าง
อืม
พระจีนบอกว่าแบบเนี้ยมันเป็นการฝืนดวงทั้งเรื่องเสน่ห์ก็พระองค์เนี้ยแหละเป็นคนช่วยทำ
ครับ
เขาเอาไปผูกให้คู่ที่ไม่แท้หรือว่าคู่เทียมเนี่ยออกจากดวงกันไม่ได้ พอมันฝืนมากๆอ่ะมันก็ทำให้ฐานดวงของออมเนี่ยพังดวงตกหนัก
อืม
แล้วก็ยังมีการเอาไปทำพิธีอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ พระจีนเลยจัดการทำน้ำมนต์ให้กินให้อาบ ให้เอากลับมาทำที่บ้านด้วยเพราะว่า ของอย่างเงี้ยทีเดียวมันไม่หายมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องถือศีลสวดมนต์อย่าขาดทำอย่างเงี้ยอย่างน้อย3 เดือน แล้วก็ให้เลิกการติดต่อจากฝั่งนั้นอย่างเด็ดขาดให้ทิ้งทุกอย่าง
อืม
ตอนแรกอะออมก็ไม่ค่อยมีสติหรอกแต่ว่ามีคุณแม่เนี่ยคอยช่วยดึงไว้
ครับ
แล้วออมก็ค่อยๆเริ่มตาสว่างขึ้น แล้วด้วยความที่ออมเขาก็ไม่อยากให้แม่เนี่ยเสียใจหรือว่าครอบครัวเขาผิดหวังไปกับเขาไปมากกว่าเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำตามที่พระจีนสั่งไว้
อืม
ก็ไม่ติดต่อกับฝั่งนั้นอีกเลยพอทำตามที่พระจีนเขาก็เริ่มได้สติและเอาตัวเองเนี่ยหลุดมาจากครอบครัวนี้ได้ เขาก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าไอ้ช่วงที่ออมโดนคุณไสยประเภทเนี่ยเขาโดนอยู่ประมาณเกือบปีโดยที่เขาอะไม่รู้ตัวสักนิดมันเหมือน
อืม
ความนึกคิดหรือว่าความยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการฉุดคิดเรื่องพวกเนี้ยมันหายไปแล้วมันก็ถูกเปลี่ยนนิสัยไปเป็นคนละคนเลยเป็นคนที่แบบหงุดหงิดง่ายเศร้าง่าย
อืม อืม
ดิ่งง่ายจากที่เป็นคนร่าเริงก็เก็บตัวเอง แล้วก็เริ่มไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเอง จนบางทีเขาก็เคยเผลอคิดสั้นก็มีแล้วก็ เรื่องของเงินก็โดนหลอกเอาไปเกือบหมดตัว เพราะอาการพวกเนี้ยมันถ้ามองปกติเลยนะมันก็ดูไม่ออกหรอกว่าไปโดนทำของโดนคุณไสยหรือว่าโดนกดดวง
ครับ
เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นพิธีกรรมคุณไสยทั้งนั้น
อืม
ซึ่งออมมาโชคดีที่คุณแม่เขาสังเกตแล้วก็ช่วยออกมาได้ ก็เลยอยากมาฝากว่าเผื่อว่าใครที่ฟังเรื่องเนี้ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเจอหรือคนใกล้ตัวเนี่ยเจออยู่ อย่าอายที่จะบอกเรื่องเนี้ยกับคนใกล้ตัวในสิ่งที่ตัวเองไม่สบายใจให้สงสัยแล้วก็ลองหันกลับมาครอบครัวยังไงครอบครัวเนี่ยก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับเรา
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราเจอเนี่ยโดยที่เราไม่ได้รู้เบื้องหลังเขามาดีพออะเขาอาจจะ ทำคุณไสยใส่เราหรือ
อืม
เรามีผลประโยชน์กับเขาเขาก็อาจจะทำใส่เราทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนทำเป็นก็ได้เขาอาจจะไปจ้างคนหรือเขาอาจจะมีคนรู้จักเป็นญาติที่มีวิชามาทำใส่เราก็ได้เลยอยากให้คบใครหรือว่า ช่วยเหลือใครอ่ะอยากให้ดูให้ดีๆให้มีสติให้เยอะ
อืม
ให้มีพระเนี่ยคุ้มครองในใจเสมอ
อืม
เพราะว่าขณะที่ออมไปเจอเนี่ยอยู่ใต้ผ้าเหลืองอ่ะหรือเป็นคนที่ทรงศีลอ่ะกิเลสหรือว่าสิ่งที่ข้อความโลภของครอบครัวเนี่ยมันยังเอาชนะแล้วก็มาเล่นงานเขาได้เลย
อืม
ก็เลยอยากให้รู้ทันเอาไว้จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง ครับ
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ พอฟังเรื่องแนวนี้ทีไรแล้วผมมีความรู้สึกว่า มันหดหู่เนาะมันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งแบบเสียไปเลยอะ
ครับ
คือคุณออมเขาถ้าไม่เจอคุณเจนถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เขาอาจจะมีชีวิตที่ดีก็ได้เขาอาจจะมีการงานที่ดีก็ได้
ใช
เขาอาจจะไม่ต้องปรามาสแม่ตัวเองก็ได้ในการที่
่ ใช
ห่งุดหงิดด่าแม่ตัวเองว่าแม่ตัวเองอ่ะด้วยความที่เขาไม่เคยทำอย่างนั้นมาก่อนนะผมมีความรู้สึกว่า คนพวกนี้ที่ทำของใส่อ่ะเขาบาปจังเลยอ่ะ เขา
บาปพี่นัทบาปมากเพราะว่า
เขาไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนเหรอ นึกออกปะ
เขาน่าจะคิดแค่เรื่องตัวเองเลยอ่ะเพราะเวลาทำปุ๊บมันผลประโยชน์ใส่ตัวเองทั้งนั้น
เออ อืมอืม
อืม
โอ้โหมันพอฟังเรื่องนี้แล้ว ไม่อยากจะบอกว่า
ครับ
คือโลกใบนี้มันไม่สวยงามนะมันไม่สวยงาม มันมีเรื่องพวกนี้อยู่จริงๆครับถ้าในมุมผมนะในมุมผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
มันมีเรื่องพวกนี้อยู่จริง ทีนี้เนี่ยเราฟังเรื่องพวกนี้เพื่อเป็นการป้องกันและระวังตัวเอง ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
ใช่
อย่างที่พ่อหมอภวิทย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับหนึ่งสิ่งก็คือ มันสำคัญมากนะฮะ กับการที่เราจะไปดูดวงที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราศึกษาไม่ดี ถ้าเขารู้วันเดือนปีเกิดของเราหรือว่าเวลาตกฟากของเราที่ชัดเจนเนี่ย มันจะเป็นการทำของใส่ได้ง่ายมาก
โอกาสมันมีมากขึ้นกว่าทั่วไป
ถูกไหม
ใช่
แล้วยิ่งโอเคแหละถ้ารู้เรื่องวันเดือนปีเกิดแล้วนะแล้วก็มีสิ่งของเอาไปให้เขาด้วยเนี่ย
ใช่ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะโดนเรามากขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าคือจริงๆแล้วผมว่าเราทุกคนเรารู้อยู่แล้วล่ะฮะว่าเฮ้ย เราโดนของว่ามันแปลกๆนึกออกไหม มันต้องมีเอ๊ะมันต้องมีเอ๊ะหนึ่งของทุกคนแหละผมว่านะ
ใช่ใช่
มันต้องมีทุกคนต้องมีเอ๊ะว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันดูแปลกๆทำไมหรือว่าใครมาเอ้ยพอหมอภวิทย์วันนี้ทำไมหน้าคล้ำจังเลยอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่มันจะมีอาการคนรอบตัวอย่างเงี้ยเราสังเกตได้เหมือนกัน
ทำไมดูเหม่อจังเลยอ่ะ ทำไมดูไม่มีสติเลยอ่ะ อันเนี้ย คือ
ใช่ครับ
โอเคมันเชื่อไว้ก็ใช่ว่าถูกไหมเชื่อไว้ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อว่าเอ้ยคงหน้าคล้ำเพราะว่าตากแดดมั้งหรือว่าเหม่อเพราะว่านอนน้อยมั้งโอเคถ้า
ใช่ครับ
มันก็มีส่วนนั้นด้วยนะไม่ใช่ว่าจะไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ 100% แต่ว่าพยายามวิเคราะห์กันให้ดีๆ ไม่อยากให้
ใช่
มาอยู่ในเรื่องเล่าของรายการคืนเผาผีอ่ะ
ใช่เลยครับ
นะฮะถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องเนาะ
ครับ
นะครับพ่อหมอภวิทย์วันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วก็
ครับ
เล่าดีทั้งคู่เลยทั้งพ่อหมอภวิทย์แล้วก็น้องบุ๋มร่างทรงครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
นะแล้วนี่บุ๋มอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
สบายดีนะสบายดีนะ
ครับสบายดีเช่นกันครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าวันหลังทั้งคู่มีเรื่องเล่าเมื่อไหร่นะครับ โทรมาเล่าอีกนะ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้เลยขอบคุณมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่รู้อ่ะ เสื้อของเราเริ่มเปิดสั่งจองถ้าไม่เป็นการรบกวนถ้าอยากจะเก็บไว้เป็นในคอลเลกชันก็เรียนเชิญได้นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ได้เลยพ่อหมอขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป